แม่ฟ้าหลวงแดนดินถิ่นร่มใจรัก มัน สายสัมพันธ์ตรึงใจศรัทธา ถิ่นแดนทองเรืองรองผ่องไพบูลย์พระ ฟ้า
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง นอกจากกำหนดให้วิชาอาเซียนศึกษา เป็นวิชาบังคับกับนักศึกษา ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว ยังจัดโครงการค่ายเยาวชนอาเซียน ด้วยการคัดเลือกนักศึกษาไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มประเทศอาเซียน และนำประสบการณ์มาถ่ายทอดให้เพื่อนนักศึกษาได้รับรู้อีกด้วย
ผมได้เดินทางไปในโครงการ ของ MFU ASEAN Youth Ambassador ในทริปของ MIS นะครับ คือมาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็สิงคโปร์ ได้รับประสบการณ์มากมาย เราสามารถได้ไปสัมผัสจริงๆ ทั้งวัฒนธรรม ภาษา วิถีชีวิตของคนที่นั่นนะครับ โครงการนี้ช่วยพัฒนาทางด้านทักษะต่างๆ ในชีวิตประจำวันให้กับผมมากมาย อาทิเช่น ทักษะการเป็นผู้นำ การจัดการปัญหาเฉพาะหน้า การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆ ผมได้มีโอกาสที่ได้เข้าไปนั่งเรียนในคลาสของมหาวิทยาลัยต่างประเทศ รวมถึงได้มีโอกาสไปเห็นระบบการศึกษาในทั้ง3ประเทศ ถึงแม้ว่า ความตื่นตระหนกของอาเซียนนั้นจะยังสู้ของบ้านเราไม่ได้ แต่ว่าเรื่องของเด็กของเขานะครับ ถือว่าเป็นเด็กที่มีคุณภาพมาก คือทั้ง3ประเทศที่ไปไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ อินโดนีเซีย หรือมาเลเซียนะครับ เด็กจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ ผมและก็นักศึกษาในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยควรที่จะต้อง ตระหนักถึงจุดนี้นะครับว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ และอีกประการหนึ่งก็คือความ กระตือรือร้นในการเรียนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆในต่างประเทศ จะมีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งในการเรียน อย่างเช่นการตอบคำถาม การแสดงความคิดเห็นในห้องเรียนนะครับ
อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมันคงก้าวไกล อาเซียนมันคงก้าวไกล
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป